ตรง ไหนไหนเอาอะไรมา ไหนแม่ดูดิ โอ้ย ไปเอามาจากไหนลูกหืปล่อยนานตายแล้วลูกมันตายแล้ว หื พ่อมันตายแล้วลูกตรง ตาย หื เพอแป๊บเดียวหนูไปตะครุบเอานกมาจากไหนเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ย ทำไงล่ะคราวนี้นั่น ฮะ นี่ โอ้ยเสร็จเลยคราวนี้นั่น วิ่งตามก็ไม่ทันวิ่งไปแป๊บเดียวได้นกมาตายคาปากเลย พอแล้วตรงเอ้ย พอแล้วลูก มันตายแล้ว แม่กัดจนตายเลยเป็นไรเราอะ